สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ท่านดูนะครับตอนนี้บริเวณบ้านควนโคกยานะครับบ้านควนโคกยาถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นนะครับฝั่งขาขึ้น ตอนนี้หมวดทางหลวงนะครับหมวดทางหลวงตะโหมดพัทลุงนะครับ ห้ามรถสี่ล้อวิ่งผ่านนะครับห้ามรถสี่ล้อวิ่งผ่านนะครับนะท่านมาถึงบางแก้วนะครับท่านมาถึงบางแก้วท่านเลี้ยวขวานะครับไปออกบางแก้วถ้าจะมาพัทลุง นะครับไปออกบางแก้วและท่านถ้าท่านมาไม่ถูกนะครับท่านกด จี พี เอส นะครับกดกด จี พี เอส มาเลยนะครับนะแต่แนะนำให้ท่านไปถึงท่ามะเดื่อนะครับท่านมาออกโน้นนะครับนะมาออกสาย สาย สายในนะครับสายสายในสายในมาออกป้อมยามท่ามะเดื่อแล้วมาขึ้นกับ มาขับรถมาเรื่อยๆนะครับมาขึ้นตรงที่ถนนเขาชัยสนจงเกนะครับมาถึงผ่านป้อมตำรวจ ทางหลวงท่ามะเดื่อตรงนั้นนะครับนะเลี้ยวซ้ายขึ้นถนนเขาชัยสนจงเกกลับตรงผ่านหน้าอำเภอเขาชัยสนผ่านหน้าสภ.เขาชัยสนนะครับ พุ่งตรงมาเลยครับนะพุ่งตรงมาเลยมาออกบ้านท่าลาดบ้านท่าลาดแล้วก็มาออกถึงสี่แยกท่านางพรมเลี้ยวขวาขึ้นถนนเอเชียนะครับนะตอนนี้นะครับห้ามเลยนะครับห้ามรถ ห้ามรถสี่ล้อมานะครับห้ามรถสี่ล้อมานะครับชำรุดได้นะครับนะเครื่องยนต์ขัดข้องเครื่องยนต์ดับได้ แต่ถ้าเป็นรถใหญ่นะครับนะก็จะได้นะครับนะก็จะได้ ตอนนี้น้ำมา น้ำมาเยอะมากนะครับน้ำมาเยอะมากท่านดูนะครับข้างบนเนี่ยเนี่ยน้ำมาจากคลองท่าเชียด โอ้เยอะมากครับเยอะมาก โอ้นี่ครับ อันนี้ฝั่งส่วนฝั่งขาล่องนะครับฝั่งขาล่องฝั่งพัทลุงไปหาดใหญ่นะครับนะก็ เขายังมาได้อยู่นะครับยังมาได้อยู่นะครับนะแต่ให้ท่านวิ่ง อ่าวิ่งรถขับรถพยายามชิดทางขอบทางด้านขวาให้มากที่สุดนะครับเนื่องจากเป็นมันเป็นเนินเป็นเนินสูงนะครับเป็นเนินสูง นะครับนะตอนนี้ก็จัดจราจร ตอนนี้มีตำรวจจราจรฝ่ายปกครองนะครับท่านปลัดอำเภอ อบตเขาเจสนนะครับมาดูความเรียบร้อยนะครับนะ มีหมวดทางหลวงตำรวจ นะครับมาดู นะครับอปพรนะ นะครับอปพรนะครับท่านดูนะครับนะเนี่ยนะครับพยายามขับชิดขวามากที่สุดนะครับแล้วก็จะผ่านได้นะครับอ่าอ่าส่วนรถที่เป็นรถ รถรถยกสูงนะครับพวกออฟโรดนะครับนะพวกออฟโรด นะพวกเอ่อยกสูงสูงนะครับนะโฟวินนี่ก็ก็มาได้นะครับมาได้มาได้ฝั่งขาขึ้นนะครับมาได้ โอเคนะครับอ่า เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอย้ำเตือนอีกครั้งนะครับนะรถเล็กนะครับรถเล็กอย่าขึ้นมานะครับอย่าขึ้นมาทางพัทลุงเลยนะครับไอ้เลี้ยวขวาไปออกบางแก้วนะครับไปออกบางแก้วนะครับนะตอนนี้มีตำรวจจราจรของบางแก้วนะครับสายตรวจต่างๆ อ่าให้อ่าอยู่ตามแยกนะครับ ชี้แนะเส้นทางให้นะครับนะโอเคนะครับ